จะกูร้องเซเยนแล้วมึงขัดไหม
ได้ได้มึงลอง say yes เลยนะ
ไม่ว่า
จะจะนาเกดาโย
ห้าตัวไปแล้ว
เฮียเมื่อกี้กูโผล่ไปแบบทานเฟอร์อย่างบ้า
จอดิ
โดนดูขาย
อุ้ยไม่ได้สักตัวเลยร้อยยี่สองตัวอย่างบ้า
จอดิ
I got the shot, chill, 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 chill. Just on that. Wait, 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 wait.
อู้ the fuck
You will expect to work.
เวลาราชาจำไว้
We know more than we did
อ่ะเสียงอะไรนะ
เสียงแมวเพื่อน Where you go?
Walk it off, G. Sorry, bro.
One enemy remaining.
Eighty one twenty.
ชิปปี้ชิปปี้ชาปาชาปาลูบีลูบีลู